กูฝากไปถึงคนติดเกย์ทับคนอีสานมึงว่าคนอีสานแบบนั่นแบบนี้ให้กูถามมึงเนี่ยคนอีสานไปปลูกเขาทั้งหัวพอมึงบ่หรือว่าคนอีสานไปขอเขาแแม่มึงแดกกูว่ากูกับเมื่คยเหตุแบบนั้นนะมึงวิเศษวิโสม,มาจากใสมึงมาดูถูกคนอีสานมึงบินได้ขึ้นนกติหรือว่ามึงเหาะได้ขึ้นเป็ดเฮ้ยส้มผีเปด็ดส้มผีทะลุทุ่งยางมาเกิดส้มพอกับแแม่เบอยอก ถึงกูสิเกิดอยู่ภาคอีสานกูกับเบอเคยไปขอเขาพ่อกับแม่มึงแดกนะลวยปันใดกับตายไดคือกันว่ามีผู้ใดอยู่คำฝาดอกอย่าเกทับผู้อื่นปันนั่นตายไปอะ่ะไม่แต่เลี้ยนเขาหยอดใส่ปากให้มึงอะ่ะมึงก็เอาไปนั่มบ่ได้ดดอกถ้ามึงวางหลายนะมึงเห็นบอมึงไปนอนเหรียอยู่ในนนอนเลยสุ่มบอกภาคอยากใส่เขา